สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามชมซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะซือจินหวนรักประดับใจนะคะ ก็ในตอนนี้นั้นก็มีหลายๆไฮไลท์เลยที่สนุกมากๆค่ะ เรื่องราวของความรักแล้วก็อุปสรรคกว่าที่พระเอกกับนางเอกของพวกเราจะได้เข้าพิธีแต่งงานนะคะ นั่นก็เป็นไฮไลท์ใหญ่ๆ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ทั้งคู่ค่ะพระเอกกับนางเอกของพวกเรานั้นในพล็อตเรื่องล่าสุดนะคะกำลังค้นหาไอ้พวกคนหนานอู่อะค่ะที่มันซ่อนตัวอยู่ในวังหลวงนะคะ ซึ่งณจุดนี้ต้องทำแบบที่ไม่ให้ไอ้พวกนั้นมันไหวตัวทันค่ะ แล้วก็ห้ามเกิดความเอ๊ะขึ้นมานะคะ ไม่อย่างนั้นจะยิ่งยากเข้าไปใหญ่ นางเอกของพวกเรานะคะ ก็ต้องไปนี่ก่อนเลย ไปหาแม่นะคะของพระเอกเนี่ยแหละค่ะ ก็จะเรียกว่าแม่สามีก็กระไรอยู่นะคะ เพราะว่าแม่สามีคนนี้เหมือนจะแบบคือเป็นศัตรูกับเจียงซื่อของพวกเราเอาง่ายๆนะคะ <laughs> แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ตัวของนางเอกของพวกเรานั้นนะคะ สามารถที่จะไปเผชิญหน้าได้กับคนที่มองนางเป็นศัตรูอย่างเช่นพระสนมเซียนเนี่ยได้เช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนี้แล้วก็ยังไปหาฮองเฮาไปโน่นนี่นะคะ ตอนที่นางเอกของพวกเราไปหาองค์ฮองเฮาเนี่ยจุดนี้ทำให้ได้ไปพบกับองค์หญิงใช่ไหมคะ แล้วองค์หญิงซึ่งเป็นลูกสาวของฮองเฮาเนี่ยค่ะ เป็นลูกสาวคนเดียวด้วยนะคะ ดวงตาของนางนั้นก็คือมองไม่เห็น แล้วก็นางเอกของพวกเรานะคะ ก็รู้สึกแบบเอ๊ะแปลกๆ แล้วก็นางเอกมี skill ของพวกหนานอู่มาแล้ว เคยเป็นเทพธิดาหนานอู่มาก่อน ก็เลยรู้ว่าเอ้ามีแมลงพิษนี่นาแบบเป็นแบบว่าโดนวางยาพิษเอาง่ายๆ ใช้หนอนกู่ใช้แมลงอะไรก็ว่าไปนะคะ ทีนี้เนี่ยทางด้านของนางเอกของพวกเราก็เลยนำข้อมูลนี้มาประติดประต่อแล้วก็บอกว่าการไอ้เพาะเลี้ยงแมลงแบบเนี้ยมีพิษแบบนี้มันต้องใช้เวลานี่หว่า ดังนั้นแล้วนะคะ ก็เลยมาว่าชาวหนานอู่นั้นจะต้องมีอยู่ใกล้ๆตัวขององค์ฮองเฮาแน่ๆเลยนะคะ ดังนั้นนางเอกของพวกเราก็เริ่มไปสืบเสาะในพระราชวังของฮองเฮาโดยบอกว่าเดี๋ยวนางอยากจะมาเรียนรู้เรื่องมารยาทในวังหลวงนั่นเองค่ะ ทีนี้ต่อมานะคะนางเอกของพวกเราแล้วก็กลุ่มแบบของพระเอกที่ได้พูดคุยกันนะคะ ก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันก็น่าจะมีคนอยู่สองคนซึ่งน่าสงสัยมากๆนั่นก็คือมีพี่เลี้ยงหัวใช่ไหมคะอีกคนหนึ่งก็เรียกได้ว่าเหมือนกับอยู่ในวังอ่ะอยู่ใกล้ๆกันนั่นเองนะคะ ทางด้านของเจียงซื่อของพวกเราค่ะ ก็มาพูดคุยปรึกษากับเรียกได้ว่าสามีได้ไหม <laughs> ปรึกษากับพระเอกนะคะแหมทั้งคู่คุยกันเป็นอย่างดีค่ะ ก็วิเคราะห์สถานการณ์เนาะพระเอกเราก็เสนอว่าคนที่ไม่ได้ออกจากวังสามารถสื่อสารกันแบบติดต่อกันเนี่ยอาจจะใช้นกพิราบสื่อสารก็ได้นะ นี้จากนั้นเจียงซื่อของพวกเราเนี่ยก็บอกพระเอกของพวกเราว่านี่พบรอยขีดข่วนบนบาดแผลของ ของอะไรนะพี่เลี้ยงหัวนั้นด้วยนะคะหัวมาม่านะคะซึ่งก็ดูคล้ายกับรอยขีดข่วนที่เหมือนกับเป็นรอยเท้าของนกพิราบที่แบบข่วนทิ้งเอาไว้เพราะฉะนั้นแล้วมีน่าจะไปสัมผัสนกพิราบมาอะไรมาก็ว่าไปนะคะทีนี้นะคะจุดนี้เนี่ยแม้ว่าเราดูไปแล้วถ้าเรานึกถึงตอนแรกเจียงซื่อนี่เป็นผู้ที่ฟื้นคืนมานี่หว่าจริงๆแล้วตัวเขาเองนะคะก็คือมาค้นพบรายละเอียดแล้วก็เบาะแสที่สมบูรณ์เหล่านี้ได้รวดเร็วเช่นนี้ได้อย่างไรแต่ว่าพอเรามองไปอ๋อละครมี40ตอนค่ะมันไม่สามารถ จะยืดยาวนะคะจนแบบตอบคำถามของพวกเราได้ว่าทำไมเจียงซื่อถึงฉลาดแล้วก็รู้ทุกเรื่องนะคะเอาเป็นว่าละครมันจะจบแล้วนั่นเองนะคะก็รัศมีของความเป็นนางเอกแล้วก็ความฉลาดของตัวพระเอกนะคะก็เรียกได้ว่า2คนรวมกันก็ทรงพลังสุดๆแล้วล่ะค่ะแผนต่อมานะคะเพื่อจะกระชากหน้ากากแล้วก็หาความจริงให้ได้พระเอกของพวกเราก็ขอให้ฮองเฮาเนี่ยเชิญเหมือนกับหัวมาม่าเนาะพี่เลี้ยงหัวเนี่ยไปที่ คฤหาสน์ขององค์ชายของเหยียนอ๋องมาที่คฤหาสน์ตัวเองเขาเรียกว่าตำหนักปะ <laughs> มาที่ตำหนักของตัวเองนะคะช่วยมาสอนมารยาทหน่อยอะไรหน่อยแต่ว่าหัวมาม่านี่ปฏิเสธเลยนะคะซึ่งณจุดนี้ก็คือแบบไม่มาไม่มานะคะซึ่งเอาเป็นว่าในจุดนี้เราก็คือตรงนี้มันเป็นเรื่องราวที่บทละครมันเปลี่ยนไปจากในนวนิยายต้นฉบับนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ไม่ต้องกังวลค่ะยังไงก็ตามเดี๋ยวเปิดโปงได้แน่นอนนะคะจริงๆแล้วเนี่ยในฉากแบบนี้นะนางเอกของพวกเราน่าจะใช้ในจุดที่นางเคยเป็นเทพธิดาหนานอู่เนี่ยเอาออกมาล่อก็ได้เนาะจริงๆแล้วอะเพียงแต่ว่าถ้าเอาตรงนั้นมาใช้จากที่เปิดเรื่องจากต้นเรื่องที่ว่าตายในชุดของเทพธิดาหนานอูหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้การดำเนินเรื่องมันก็จะยากขึ้นไปอีกเพราะว่ากลุ่มคนที่เป็นกลุ่มหนานอูซึ่งอยู่ในวังหลวงอาจจะแบบเปิดโปงนางเอกขึ้นมาแล้วทำให้แบบหาเหตุผลมาชะล้างตรงนี้ได้ยากมากยิ่งขึ้นนะคะบทละครก็เลยตัดไปแล้วกันทำเป็นลืมๆว่าตัวเองปูเรื่องมาว่าอะไรนะคะก็แน่นอนว่าด้วยความที่นางเอกของพวกเรานั้นนะคะเรียนรู้ศาสตร์ลึกลับของทางหนานอูมาด้วยตำแหน่งของเทพธิดาหนานอูในตอนนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะกำจัดนะคะแมลงพิษออกมาจากตัวขององค์หญิงซึ่งเป็นลูกสาวของฮองเฮาได้นะคะนอกจากนี้แล้วก็ยังได้ใช้แผนแล้วก็หลอกลวงให้องค์หญิงใหญ่หลงหยางเนี่ยแหละค่ะแบบเปิดเผย ความจริงเปิดเผยหน้าออกมาด้วยนะคะซึ่งดูในตัวอย่างซึ่งในฉากนี้มันยังไม่ถึงเพื่อนๆแต่ดูในตัวอย่างที่ตัดต่อออกมานะคะเราก็จะเห็นว่าอุ้ยฉากที่ชุยหมิงเย่นั้นโดนสังหารใกล้เข้ามาแล้วนะคะทีนี้หลังจากที่ชุยหมิงเย่นั้นเสียชีวิตเนี่ยองค์หญิงใหญ่รงหยางจะคลั่งละเพื่อนๆจะมีความแบบอยากจะฆ่าเจียงซื่ออยากจะฆ่า วีจินพระเอกของพวกเราอย่างบ้าคลั่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วณจุดนี้เนี่ยองค์หญิงใหญ่ก็คงจะตะโกนต่อหน้าทุกคนนะว่าเจียงซื่อนั้นเป็นเทพธิดาหนานอูมาก่อนแน่ๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นบททดสอบที่ใหญ่หลวงอยู่ของนางเอกของพวกเรา ในช่วงท้ายของเรื่องนะคะ เพราะนางเอกนั้นจะต้อง clear cut ตรงนี้ได้อย่างไร คือมันมีปัญหาอยู่ตรงที่นางเอกของพวกเราอะในชาติเนี้ยนางฟื้นขึ้นมาแล้วนางมีเรื่องราวของเทพธิดาหนานอู่ว่าติดตัวนางมาด้วย ก็เป็นรอยเหมือนกับเขาเรียกอะไรอะ <laughs> รอยเหมือนไฟอะตอนนั้นอะที่พวกเราเห็นในตอนต้นเรื่องที่หลังคอนางเอกอะนะคะ ก่อนที่นางเอกของเราจะใช้ยาสมุนไพรอะไรสักอย่างหนึ่งเช็ดมันออกไป ซึ่งในละครมันปูเรื่องมาแบบนั้น เพราะฉะนั้นก็หวังว่าจะมีตัวที่ clear cut ชัดเจนในจุดนี้ คือนางเอกของเราจะบอกได้ยังไงว่าชาติที่แล้วนางได้ไปเป็นเทพธิดาหนานอูมา แต่ชาตินี้ หลังจากที่นางฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วมันก็ตามข้ามาด้วยข้าไม่เคยไปอยู่หนานอูเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าพระเอกของพวกเราได้ใช้ให้สายสืบของเขาไปสืบประวัติของเจียงซื่อมาตั้งแต่ต้นเรื่องแล้ว ทางด้านของคนสนิทก็มารายงานว่าเจียงซื่อไม่เคยที่จะเดินทางออกจากต้าโจวเลย เพราะฉะนั้นนางจะเคยไปที่หนานอู่ได้อย่างไร แล้วนางจะเป็นแบบเทพธิดาหนานอู่ได้อย่างไรนะคะ ณ จุดนี้ก็น่าสนใจเนาะ มันก็แบบไม่เหมือนเลย ไม่เหมือนเลยกับในนวนิยายต้นฉบับนะคะ ก็ต้องรอฟังเหตุผลของนางเอกของพวกเราว่าถ้าเกิดโดนเปิดโปงเรื่องที่นางนั้นเคยเป็นแบบเทพธิดาหนานอู่จากองค์หญิงใหญ่หลงหยางเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นด้วยอารมณ์ขององค์หญิงใหญ่กำลังบ้าคลั่งเครียดแค้นก็เลยโยนตุ๊บไปเลยนะคะ เพราะว่าคำว่าเทพธิดาของหนานอู่นั่นก็คือ เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวของแคว้นต้าโจนั่นเองค่ะ <laughs> เพราะว่ามีศาสตร์เวทมนต์อันลึกลับด้วยเป็นเทคนิคพิเศษ ซึ่งสามารถจะแบบเขาเรียกว่าจะทำให้ทางต้าโจนั้นถึงกับเสื่อมได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องกำจัดให้ได้ เดี๋ยวพวกเรามารอดูไปด้วยกันนะคะสำหรับฉากนี้ว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรยังไงแล้วเหตุผลของนางเอกของพวกเรานะคะ ที่จะอธิบายเรื่องนี้กับพระเอกแล้วก็คนอื่นๆจะเป็นอย่างไร เพราะว่าพระเอกของพวกเราก็ไว้ใจนางเอกมาเรื่อยๆเนาะ <laughs> แต่ว่าถ้ามาโดนแบบว่ามาโดนประกาศแบบนี้ชัดๆเนี่ยพระเอกอาจจะมีเขวก็ได้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ พระเอกต้องคงคอนเซปต์เดิมนะคะ พระเอกจะต้องไว้ใจแล้วก็รักนางเอกเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรารอดูในละครเป็นเพื่อนกันค่ะ ใกล้จบแล้วนะคะ มีความสุขกันมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ